อุ้ยพูดเลยว่าสองอันนี้ดีมาก ใครที่ยังไม่เคยซื้อมาใช้ต้องไปซื้อมาใช้จริงๆ คือมันดีมาก ดีเบอร์ใช้จนแบบหมดไปเลยนี่ไอชอบมาก
เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเนี้ยสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าอยากซื้อมาใช้อีก
Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป empties รีวิวของที่ใช้จนหมดเกลี้ยงให้ดูกันนะคะว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงทำไมถึงใช้จนหมดจะซื้อต่ออีกไหม ครั้งนี้ก็มีของเยอะมากอยู่ แล้วก็มีครบทุกหมวดเลยด้วยจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันได้เลยค่ะ เริ่มจากหมวดที่ทุกคนน่าจะอยากรู้มากที่สุดก็คือหมวดสกินแคร์ค่ะ อย่างแรกที่ขอเอามาเปิดเลยก็คือ นี่เลยค่ะ Caudalie Clear Skin Purifying Toner โทนเนอร์ของยี่ห้อ Caudalie นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ไอใช้สเปรย์น้ำแร่ของเขามาเยอะมากแล้วก็พูดเยอะมาก ซึ่งครั้งนี้เนี่ยลองเปิดโทนเนอร์ของเขามาใช้แล้วก็ได้ค้นพบว่ามันดีมาก ดีที่นี้คือมันเป็นโทนเนอร์ที่สามารถเช็ดทำความสะอาดได้หมดจดมาก แล้วมันก็มีความเย็นรู้สึกว่าแบบชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำวันที่ใช้อะค่ะ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่แบบสบายผิวมากแล้วก็ดีมาก กลิ่นดีสัมผัสดีแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากจนเกินไปด้วย ใช้จนหมดแล้วก็คิดว่าถ้าไม่มีโทนเนอร์ที่อยากจะลองในสต็อกอะก็อาจจะวนกลับมาใช้อีกเพราะอันเนี้ยดีมากจริงๆแล้วก็ใช้แล้วชอบมากจริงต่อมาที่อันนี้ Origins Mega Mushroom Soothing Treatment Lotion อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าไอรีวิวไปหลายครั้งมาก แล้วก็บอกไปหลายครั้งมากว่าชอบมาก ซึ่งอันเนี้ยหมดเป็นขวดที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ จะวกกลับมาใช้น้องคนนี้ต่อเมื่อหน้ามีความแหกนะคะ ก็ใช้เนี่ยเช็ดเป็นเหมือนโทนเนอร์เลย ก็ทำให้หน้าของเรามีการปลอบประโลมรอยแดงรอยต่างๆเนี่ยมันมีความดีขึ้น ส่วนเซรั่มที่ใช้หมดคือ อันนี้เลยค่ะ คาแรง Double Serum อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ ห้าสิบมิลลิลิตร เลยนะคะ ก็อันเนี้ยเป็นเซรั่มที่ไออะคิดว่ามันเป็นเซรั่มที่ไอชอบที่สุดในชีวิตณจุดๆนี้ พอรู้สึกว่าแบบเออมันดีมันเป็นเซรั่มที่ไม่ได้แบบว่าซึมหายไปเลยมันมีความเป็นน้ำมัน ซึ่งไออะชอบมากก็ใช้อันเนี้ยตอนกลางคืนตอนเช้าก็ใช้ได้แล้วก็ใช้เยอะมากแล้วก็ชอบมากอันนี้ไม่ใช่ขวดแรกที่หมดค่ะ ส่วนอันนี้คือ L'Occitane Immortelle Overnight Reset Oil in Serum เฮ้ยอันนี้คือมีความว่ายังเหลือติดขวดอยู่หน่อย แต่ก็ดีเลยค่ะทุกคนจะได้เห็นว่าอันเนี้ยเนื้อสัมผัสของเขาอะมันจะเป็นเม็ดสีเหลืองๆๆๆๆเต็มไปหมดแบบนี้ แล้วก็ลอยอยู่บนเจลสีใสๆซึ่งเวลาเราบีบออกมา แล้วเวลาเราใช้อะไอสีเหลืองๆมันจะแตกตัวกลายเป็น oil ที่แบบเคลือบคลุมผิวหน้าของเรา ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเหมือน pre serum คือเอาไว้ใช้ก่อนที่จะใช้เซรั่มเวลาใช้ไอก็จะใช้ตัวนี้ก่อนแล้วก็ค่อยตามด้วยเซรั่มใดๆ ก็รู้สึกว่าชอบ เพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะบางเบากับผิวดี แล้วก็ให้ความรู้สึกที่แบบถูกบำรุงเข้าไปลึกๆจากภายในอะไม่ได้เคลือบๆเอาไว้แต่มันแบบดูซึมเข้าไปข้างในจริงๆ อันนี้ก็ไม่ใช่ขวดแรกเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็อันนี้ Lancôme Advanced Genifique Youth Activating Concentrate สิ่งนี้จะเรียกว่าเป็นเซรั่มในตำนานอีกหนึ่งตัวเลยก็ว่าได้ ซึ่งอายังมีความคาดหวังกับสิ่งนี้มาก เพราะมีคนชอบน้องเขาเยอะมาก ก็ลองใช้ไปแต่ประหลาดมากคือไอไม่รู้สึกว่ามันแบบว้าวกับหน้าของไออะเข้าใจป่ะคือถ้าเกิดเทียบกันอะรู้สึกแบบว้าวกับคาแรงมากกว่า แต่ถามว่าน้องคนนี้มันไม่ดีเหรอ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ไม่ดี เพราะไม่งั้นจะใช้จนหมดทำไม แต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้มีความแบบว่าแบบว้าวอะไรกับผิวของเราอาจจะเพราะวัยแก่วัยแก่
แก่แล้วนะคะทุกคน
ก็แบบว่าหน้าผ่านอะไรมันเยอะมาก แต่ว่าถามว่าดีไหมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แบบช่วยคงความแบบอ้อของผิวเรา แต่เนื้อของเขาอะไม่ได้มีความหนักแน่นจะเป็นเนื้อค่อนข้างที่จะบางๆเบาๆอะไรอย่างงี้มากกว่า และอันนี้มาแรงแซงทางโค้งค่ะ คือ Indiglo Wake Up Younger Facial Blanket คือเป็นสกินแคร์ Sleeping Mask แบรนด์คนไทยที่ส่งมาให้ไอรีวิว แล้วก็ค้นพบว่าใช้แล้วก็ชอบก็เลยใช้เรื่อยๆๆๆๆๆจนหมดเลยนะคะ คือมันจะเป็นมาสก์สีฟ้าๆก็คือใช้แล้วอะก็จะมีความว่าเฮ้ยตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าหน้ามันฟูมันมีความอิ่มมันมีความแบบว่าเด้งมันแบบได้อยู่จบในส่วนของสกินแคร์มีแค่นี้ที่เหลือคือแบบว่าต่อให้ชอบใช้มากแค่ไหนก็จะแบบครึ่งขวดเอยค่อนขวดเอยแบบยังไม่มีอะไรหมดแต่เนี้ยชอบมากๆถึงใช้จนหมดนะคะเฮ้ยลืมสิ่งนี้ไปสิ่งเนี้ยก็ไม่เชิงว่าเป็นสกินแคร์เอ๊ะหรือก็เป็นสกินแคร์แหละแต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่หมดเยอะมากก็คือตะดากันแดดของ Happy Sunday นะคะหมดไปเลยจ้ะสี่หลอดก็คือใช้วนไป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 
ไม่นับเป็นสกินแคร์เพราะรู้สึกว่ากันแดดก็คือกันแดดเป็นสิ่งที่แบบยิ่งกว่าสกินแคร์อีกต่อให้ you ไม่ทาสกินแคร์ก็ได้แต่ว่ากันแดดเป็นสิ่งที่แบบไม่ทาไม่ได้จริงๆเพราะมันแบบจำเป็นมากๆ
อีกหนึ่งสิ่งที่หมดเยอะไม่แพ้กับกันแดดก็คือเป็นสิ่งที่ใช้ทุกวันนั่นก็คือที่เช็ดเครื่องสำอางเริ่มกันที่ oil ของ Kiehl's Midnight Recovery Botanical Cleansing Oil อันนี้เป็น oil ล้างหน้าที่เนื้อค่อนข้างที่จะบางเบามากถ้าเทียบกับอื่นๆนะคะโดยความบางเบาของมันเนี่ยก็คือรู้สึกว่ามันเบาหน้าดีแต่ว่าก็สามารถล้างเครื่องสำอางออกได้หมดตรงตรงตรงตาเนี่ยก็สามารถที่จะเช็ดออกได้เท่าที่อ่านคือเขาจะมีส่วนผสมที่เป็นแบบ primrose oil essential oil ต่างๆมากมายเลยก็รู้สึกว่าอันเนี้ยใช้แล้วมันรู้สึกแบบดีต่อผิวอะรู้สึกเหมือนมันได้บำรุงผิวไปด้วยส่วน micellar สองอย่างที่ใช้หมดคือสองอันนี้นะคะ Garnier และ Bioderma ซึ่ง Garnier เนี่ยต้องเป็นสูตร oil infused เท่านั้นสีเหลืองเพราะว่าพื้นฐานเป็นคนแต่งหน้าจัดมากเป็นคนแบบแน่นทุกส่วนเพราะฉะนั้นตอนล้างออกต้องแบบล้างออกให้แบบถึงพริกถึงขิงเพราะฉะนั้นอันเนี้ยสูตร oil infused มันจะมีสีเหลืองมันก็จะเช็ดทุกอย่างได้แบบหมดเลยไอชอบอันนี้มากอันเนี้ยอันเดียวอะสามารถที่จะใช้เช็ดได้หมดทั้งหน้า
บ้ามากทรงพลังมากเหมาะกับคนขี้เกียจมากขวดเดียวจบเวอร์
ส่วนอันนี้ Bioderma สีแดงนะคะก็เป็นสูตรที่แบบค่อนข้างที่จะคลาสสิกเนาะสำหรับ sensitive skin แต่ไอเพิ่งได้ลองใช้เป็นสีฟ้าซึ่งจะขอบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วส่วนตัวชอบสีฟ้ามากกว่าเว้ยแกเพราะว่าสีฟ้ามันมีกลิ่นหอมเล็กน้อยสีแดงไม่มีกลิ่นเลยสำหรับสูตร sensitive แต่เนื่องจากว่าไอยังไม่ได้ผิว sensitive เป็นผิวแบบค่อนข้างที่จะแพ้ยากเพราะฉะนั้นน่ะใช้สีฟ้าแล้วรู้สึกว่าแบบมันจะลงใจมากกว่ามันจะมีกลิ่นหอมนิดๆหน่อยๆมากกว่าซึ่งยังใช้ไม่หมดยังใช้อยู่แต่ว่าอยากมาพูดให้ฟังกันอ๋ออ๋อแล้วก็สีฟ้านะถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันจะให้ความชุ่มชื้นด้วยและน้องคนนี้ Charlotte Tilbury Multi Miracle Glow Cleanser Mask and Balm for Baby Soft Skin น้องคนนี้ไม่ได้อยู่ในคลิป Empties เป็นครั้งแรกนะคะไอเคยใช้หมดไปแล้วหนึ่งกระปุกซึ่งไอชอบมาก
เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเนี้ยสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าอยากซื้อมาใช้อีก อะไรมันจะขนาดนั้นชอบอะไรทำไมถึงชอบ
คือไอชอบที่ว่าเวลาใช้นี่เสร็จปุ๊บอะมันจะให้ผิวนุ่มเหมือน baby soft skin ที่แท้จริง คือไออะชอบใช้ตอนเช้า ตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยก็จะเอาเนี่ยมันนวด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 ที่หน้า แล้วก็ล้างออกหน้าของเราอะมันจะชุ่มชื้นมาก คือมันเป็นทั้ง cleanser mask แล้วก็ balm เออคือชอบอะกลิ่นก็คือดีเลย มีความแบบละมุนละม่อมใสๆเนื้อเป็นสีชมพูอ่อนๆอุ้ยน่ารักอะอันนี้กลิ่นเนี่ยชอบมาก โฟมล้างหน้า แต่เพียงอย่างเดียวที่ใช้จนหมดก็คือ Rituals Velvety Smooth Cleansing Foam เป็นโฟมล้างหน้าของแบรนด์ Rituals นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์จากอัมสเตอร์ดัม ซึ่งตอนนั้นไอไปเที่ยวแล้วก็ซื้อของกลับมาหลายอย่างมากๆ เพราะว่าอยากลองของแบรนด์นี้ เพราะรู้สึกว่ามันแปลกไม่ค่อยเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค้นพบว่าแบรนด์นี้เนี่ยมีของดีหลายอย่างมาก ไอก็ชอบ พี่โตก็ชอบของที่ซื้อมาฝาก คือแบบอันนี้มันแบบเป็นแบรนด์ที่ดีมาก และอันนี้ก็คือเป็นโฟมล้างหน้า มันไม่มีอะไรประหลาดเลยค่ะทุกคน มันก็เป็นโฟมล้างหน้าปกติ แต่ไอความปกตินั่นแหละมันก็คือดีแล้ว
get ปะว่าเราอ่ะไม่จำเป็นต้องไปสรรหาความแบบรีสมาลาอะไรมากมายเลยจริงๆแล้วอ่ะแค่แบบล้างหน้าได้ตามปกติหน้าไม่แห้งไปไม่ตึงไปมีกลิ่นหอมมันอ่อนก็คือดี ซึ่งอันเนี้ยเป็นแบบนั้นเลยค่ะ
หมวดสกินแคร์ซึ่งเป็นกองทัพเสริมก็จะมีสิ่งนี้เลยค่ะ มาสก์จาก Y Clinic Depollution Clay Mask อันนี้ไอเปิดใช้มานานมาก น่าจะเป็นปีตั้งแต่เขาเปิดคลินิกมั้งแล้วก็ใช้มาเรื่อยๆๆๆๆจนตอนเนี้ยมาสก์ข้างในค่อนข้างที่จะแห้งแล้วคืออันเนี้ยไอจะใช้เฉพาะวันที่รู้สึกว่าหน้ามันแบบว่ามันถูกข้างนอกแบบทำร้ายอะนึกออกปะแบบว่ามลภาวะเจอฝุ่นเยอะก็จะมามาสก์ทางหน้านะคะ เพื่อให้แบบมันดูแบบเอาทุกอย่างออกไปจากหน้าฉันอะไรเงี้ยเป็น clay mask
หรือถ้าวันไหนที่แบบไม่อยากมาข้างหน้าอย่างเงี้ยก็มักจะมามาตรง T-zone หรือไม่ก็ตรงจุดที่มันเป็นสิวไปเลย เพื่อที่จะแบบว่าทำให้สิวมันแห้งแล้วก็ทำให้ตรงนั้นน่ะมันแบบหายมัน
คิดว่าคนหน้ามันน่าจะชอบมาสก์อันนี้มาก เพราะว่ามันใช้แล้วมันหน้ามันแบบวืบอะมันหายมันไปเลยอะส่วนสิ่งนี้ที่ฉันขอสมัครเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งที่ สาม ล้านก็คือ Purica Dragon's Blood คือพูดถึงสิ่งนี้บ่อยมาก แล้วก็ใช้หมดไปเยอะมาก แล้วก็ชอบมากจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบใครที่ยังไม่เคยซื้อมาใช้ต้องไปซื้อมาใช้จริงๆ เพราะว่าเนี่ยมันคือเป็นเจลลดรอยสิวที่ดีที่สุดในโลก คือมัน Amazing มาก คือมันไม่ใช่แค่รอยสิว รอยอะไรก็ได้ รอยแผลต่างๆที่มันเกิดขึ้นในร่างกายของเราอะซึ่งไอเป็นคนเกิดแผลเยอะมาก ขอบอกว่าจะใช้ได้ผลดีที่สุดอะต้องใช้ตอนที่มันยังเป็นแผลแดงๆอยู่ ตอนที่มันกำลังสมานผิวอยู่ เพราะถ้าเกิดว่าขี้เกียจใช้หรือว่าใช้ตอนที่มันเป็นรอยไปแล้วอะจะออกค่อนข้างยากนะคะ เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าแบบเป็นสิวปุ๊บเอาหัวออกก็ทาสิ่งนี้เลย แล้วมันทำให้ไอ้แดงๆอะมันหายเร็วขึ้นมากๆประมาณ สาม วันอย่างเงี้ยเห็นผลแล้วก็จะบอกว่าอันเนี้ยมันดีมาก ต่อกันที่หมวดนี้ดีกว่า อันเนี้ยไม่เคยพูดถึงเลย คิดว่าต้องมีคนอยากรู้ก็คือหมวดอาหารเสริม สองอันนี้นะคะคืออันที่กินจนหมดไปแล้วก็คืออันนี้เป็น Blackmore วิตามินซีแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความพิเศษหน่อยเพราะว่ามันเป็นสูตรแบบแปดชั่วโมงแล้วก็ค่อยๆที่จะแบบสลายตัว ก็รู้สึกว่าไม่ได้ต่างไม่ได้มีความต่างอะไรจากไอเลยไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็ตามแต่เนาะแต่ว่าก็กินแล้วก็แบบก็เนี่ยรู้สึกว่าแบบผิวมันก็แบบใสๆไปเรื่อยๆทุกวันนี้ก็กินอยู่วิตามินซีว่าเป็นยี่ห้ออื่นวิตามินซีได้กินต่อเนื่องมานานมากแล้วเพราะว่าไม่อยากป่วยก็เลยแบบกันไว้ก่อน ส่วนสิ่งนี้ไอซ์ต้องขอบอกก่อนเลยว่าไอซ์ไม่มีข้อมูลของสิ่งนี้เลยนะคะคืออันนี้เนี่ยเป็นอาหารเสริมที่คุณแม่พี่โต้เขาซื้อมาให้พี่โต้ ซึ่งเราก็มีความว่าจิกกิน <laughs> ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่ามันจะดีกับคนที่นอนดึกเหมือนแบบมันจะไปช่วยเครื่องในอะไรสักอย่างไม่แน่ใจว่าตับหรือม้ามหรือไตหรืออะไรสักอย่างที่แบบเป็นเครื่องในอะค่ะ มันจะทำให้แบบดีอะใครมีขายใครมีข้อมูลก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างนะคะ เพราะว่าส่วนตัวไม่มีข้อมูลเวอร์หมดในส่วนของอาหารเสริมมาต่อกันในหมวดของ จิ๊บละกัน น้ำยาคอนแทคเลนส์อะไรใช้เป็นของยี่ห้อ Sensi Plus นะคะ ออยใส่ผมก็ยังคงชอบเป็นของ Miss Ong San เครื่องหอมที่ใช้ในบ้านมี สอง อย่างก็คือเกรดกลิ่นวานิลาลาเวนเดอร์แล้วก็ของดีวาน่าค่ะสำลีมี สาม ยี่ห้อที่ใช้หมดไปนะคะ เป็น สาม ยี่ห้อที่ใช้แล้วชอบทั้งหมดเลย เริ่มจากอันนี้ก่อนดีกว่าลิอินะคะ อันนี้เป็นแบบเบอร์ ยี่สิบหก ซึ่งอันนี้มันจะมีความหนานุ่มหน่อย คิดว่าอันนี้เหมาะมากสำหรับการใช้เช็ดเครื่องสำอางส่วนอันนี้ยี่ห้อซิลคอตซึ่งไอรู้สึกว่ามันเป็นสำลีที่มีความพรีเมียมพรีเมียมเนี่ยค่ะ เนื้อของมันอาจจะมีความแบบเนี้ยมีความเหมือนนุ่มๆปุกปุยปุกปุยอ่ะไอมีตัวอย่างเหลือไว้ให้ นี่ค่ะ มันจะมีความไม่ธรรมดา มันจะมีความแบบดูพิเศษเหมือนเป็นหมอนอะใช้เช็ดเครื่องสำอางได้แบบโอ้โห ยึดเหนียวแน่นมากๆ แต่ว่าแผ่นอะจะค่อนข้างมีความเล็กหน่อย ก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วว่าเอาน้องเขาอะไปลงโทนเนอร์หรือว่าลงสกินแคร์น่าจะเหมาะมากกว่า ส่วนอันนี้เป็นยี่ห้อดีนี่ที่ทำกับดิษยานะคะ เป็นดีนี่ Safe Toner Cotton Pad ปกติดีนี่อะรู้มาตลอดว่าเป็นแบรนด์เด็กที่มีขายแบบว่าน้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างจานอะไรอย่างนี้ แต่วันนี้ครั้งแรกที่เคยเห็นสำลีของเขาก็ลองใช้ด้วยความตื่นเต้น แล้วก็ค้นพบว่า
ดีว่ะแม่
คือรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันดี เพราะมันไม่นุ่มแล้วมันก็ไม่ย้วยจนเกินไป เวลาที่เราเหยาะโทนเนอร์เข้าไปแล้วใช้เช็ดหน้า มันก็คือจะแบบประหยัดโทนเนอร์ได้จริง ก็รู้สึกว่าเออมันดีว่ะ มันดีทั้งเอาไปเช็ดหน้าแล้วก็ทั้งเช็ดโทนเนอร์ ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นน้องใหม่มาแรงที่งงมากว่าดีนี่มี cotton pad แล้วเหรอ แต่ว่าใช้ดีเฉยเลยนะคะ เมคอัพกันบ้างดีกว่า นี่คือเป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งของคลิป empty ที่ไอมีเครื่องสำอางมานะคะเนื่องจากไอเป็นขุดคุยมาว่ามีอะไรหมดแล้วบ้าง ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบแท่ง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 เหล่าแท่งที่ใช้กับตาใช้แล้วหมดเยอะมาก เริ่มจากอันนี้เพิ่งหมดสดๆร้อนๆนะคะ เป็นที่เขียนคิ้วของ Cos Look สูตร Slimming Brow ซึ่งไออะชอบมาก เคยพูดไปในคลิป favorite มั้งดีชอบจบไม่พูดเยอะ แล้วก็มี สอง อันนี้เป็นที่เขียนคิ้วเหมือนกันยี่ห้อ K Palette นะคะ อันนี้เนี่ยไอก็ชอบมากเช่นเดียวกัน มันจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นพู่กันเอาไว้เขียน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 ตรงปลายคิ้วให้มีความว่าแบบเฟียวเวอร์ ส่วนฝั่งนี้มันจะเป็นเหมือนแบบฟองน้ำสีน้ำตาลน้ำตาลเอาไว้แบบ blend ตรงหัวคิ้วให้มีความฟุ้งมีความฟู ซึ่งอันนึงเป็นลาย Limited Edition เป็นลาย Ariel นะคะ ส่วนนี้เป็นหน้าตาปกติของเขาก็จะมีความเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลธรรมดา ส่วนสิ่งนี้เป็นที่เขียนคิ้วของ Jill Stuart นะคะ ซึ่งมีความหน้าตาน่ารักมาก ไอก็ใช้ไปเรื่อยๆจนหมดได้ไงก็ไม่รู้ ก็คือมีความว่าดีเลยอยู่นะอันเนี้ย ส่วนอันนี้ Auto Sharp Liner ของ Apple ซึ่งมันไม่ได้หมดค่ะทุกคน มันยังเหลืออยู่ แต่ว่าไอค้นพบว่ามันไม่สามารถใช้ได้แล้ว คือมันแห้ง คือตอนซื้อมามันติดดีมาก แต่ตอนนี้มันแบบ ไม่ติดเลยเพราะว่าไอ้ทิ้งมันไว้นานเกินไปแล้วมันก็แห้งเราก็เลยไม่ได้ใช้เลย อันนี้ก็เช่นเดียวกันยี่ห้อ Yuzu Eye Opening Liner ซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นอะเนาะซึ่งอันเนี้ยความเสียดายมากก็คืออยู่มาวันหนึ่งมันก็ฝาเปิดนี่ในกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วอยู่มาวันหนึ่งมันก็หมดไปแห้งไปโดยที่ไอ้ยังไม่รู้ตัวเลย แทบจะไม่ได้ใช้เลย ใช้ไปแค่ครั้งสองครั้งซึ่งชอบที่ว่ามันเป็นสีน้ำตาลที่สวยมาก แต่ตอนนี้มันแห้งแล้วก็หมดไปแล้ว เสียใจมากเลยอะส่วนอันนี้อันนี้สิมันคือเป็นสิ่งที่น่าพูดถึง คือมันดีมาก อันนี้คือไอใช้บ่อยมาก Tarte Tarteist Pro Glitter Liner ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นเนื้อ shimmer และฝั่งหนึ่งมันจะเป็นเนื้อ glitter ค่ะทุกคน คือไออะใช้แล้วชอบมาก ใช้ตรงหัวตาตลอดทุกครั้งจนมันแบบเรียกได้ว่ามันหมด คือไอฝั่งที่ชอบอะมันไม่สามารถที่จะแบบขุดอะไรขึ้นมาเพิ่มได้แล้วอะหรือแบบถ้ามันไม่หมดอะก็คือมันหมดอายุเพราะไอใช้มานานเกิน สาม ปีมากๆมันนานมากควรจะแบบหมดได้แล้ว ก็เลยต้องเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่น แต่ถามว่ายังชอบอยู่ไหมอะพูดเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราได้พบเจอกันค่ะทุกคนมันถ้าเกิดว่าแบบมันยังมีขายอยู่ก็คิดว่าจะไปซื้อส่วนอันนี้เป็นที่ทาตาของ Stila นะคะ Glitter and Glow Liquid Eyeshadow สี Kitten Karma เป็นสีที่สวยมาก เป็นสีเงินประกาย ombre ที่มันมีความทองซึ่งเนี่ยหมดแบบหมดจริงอะหมดแบบหมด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 คือมีช่วงหนึ่งที่ไอใช้สิ่งเนี้ยทุกวัน เพราะว่าชอบให้ตาตรงนี้มันวาวๆคือตอนเนี้ยตามันก็วาวใช่ปะแต่มันเทียบไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าลง Stila คือมันจะวาวมาก
ซึ่งมันมีช่วงหนึ่งที่ฮิตจริงๆ แล้วก็ช่วงนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเบาลงแหละ ก็หมดแล้วก็แห้งไปก็ไม่ได้ใช้อีกแล้วนะคะ
Cushion แต่เพียงผู้เดียวที่อยู่ในคลิป Empties ก็คืออันนี้เลยค่ะ Dior Forever Cushion นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็ดีดีเบอร์ใช้จนแบบหมดไปเลยนี่หมดไปแล้วนะคะ แบบแห้งไปเลย ก็อันเนี้ยรู้สึกว่าสีมาพอดีได้แหละ ไอใช้เป็นสีเบอร์ สอง เอ็น นะ มันค่อนข้างที่จะให้ผิวเป็นผิวเลย คือไม่ได้ฉ่ำเปียกเวอร์ แล้วก็ไม่ได้ปกปิดแน่นตักอะไรเงี้ย ก็ใช้ไปใช้มาหมดเลยจ้า และในส่วนของลิปอุ้ยพูดเลยว่าสองอันนี้ดีมาก แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าอันไหนดีกว่ากัน ถ้าให้เชียร์ เชียร์ไม่ถูก คือมันดีมากจริงๆ ทุกคนต้องแบบใช้ความถูกชะตา เพราะว่าไอชอบมากทั้งสองอย่าง แต่ว่าเริ่มจากอันนี้ก่อนกันแล้วกัน Fenty Beauty Pro Kisser Luscious Lip Balm ของคุณแม่รีฮันน่า เป็นลิปบาล์มที่ดีมาก กลิ่นมันจะมีความหอมละมุนละมุน
ไม่ได้เป็นวานิลาไม่ได้เป็นผลไม้ อธิบายไม่ถูก มันเป็นหอมแบบละมุนละมุนลองไปดมดูแล้วจะรู้ว่าละมุนละมุนคืออะไร
ใช้ทาตอนกลางคืนปุ๊บอะตื่นเช้ามาปากไม่เคยแห้งอีกเลย ดีมากชอบมาก แต่สิ่งนี้ก็คือดีมาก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 เหมือนกัน มันคือเป็นของ Estee Lauder Pure Color Envy Lip Repair Potion คำนิยามของอันนี้ที่ไปงานวันเปิดตัวเขาก็คือ เขาบอกว่ามันคือ Advanced Night Repair ในรูปแบบของลิป
Advanced Repair เอ เอ็น อาร์ คือโด่งดังของเอสเต้อยู่แล้ว แล้วคืออันนี้เขาทำเป็นแบบลิปก็คือ
you ปากแห้งแค่ไหน you ปากเยินแค่ไหน you ทานี้มาตื่นเช้ามา you จะปากดี ซึ่งก็ตามนั้นก็คือมันก็ดีจริง แล้วมันก็มีกลิ่นหอมละมุนอีกแล้ว เป็นหอมละมุนคนละหอมกันนะ แต่ว่าแบบเนื้อคล้ายกันมาก แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนกันมาก แต่ที่เหลือต้องไปตัดสินใจเองแล้วแหละ เรื่องราคงราคา packaging อะลองไปดูกันได้ แต่ไอกล้าพูดเลยว่าสองอันเนี้ยผลลัพธ์ของมันอะดีพอๆกันไอก็ชอบพอๆกันแล้วก็ใช้จนหมดทั้งสองอันเหมือนกันค่ะ <sighs> เราเดินทางมาไกลแล้วค่ะ ใกล้จะจบแล้ว เหลือในหมวดของห้องน้ำเข้าห้องน้ำไปทำอะไรบ้าง เริ่มจากแปรงฟันกันเลย Aura to Me
น้องคนนี้ดีพี่พูดถึงบ่อยแล้วข้าม
มาวิสสิ่งนี้ก็ดีที่ดีที่สุดคือ packaging สวย มีความแบบดูเลอค่า ก็มีหลายกลิ่นหอม สามารถใช้เปลี่ยนไปเรื่อยๆได้ ไม่เบื่อชอบ น้องคนนี้คูราพอกสีส้ม ยาสีฟันที่มีเม็ด beads อยู่ข้างในใช้แล้วเหมือนกินขนมอันนี้เป็นอะไรที่แบบ
เฮ้ยมันแบบรสชาติน่ารักมากใครที่แปรงฟันยากไม่หรอกทุกคนโตกันแล้วแต่หมายถึงว่าถ้าแบบว่าใครที่แปรงฟันยากแบบชอบความอร่อยอะ
ส่วนสิ่งนี้ Primo อัปกาศอะไรสักอย่าง ซึ่งไอซื้อมาตอนไปช็อปตอนเดือนมกราที่ราคาแพงมากห้าหกร้อยบาท ก็ได้ค้นพบว่าไม่ต้องไปซื้อก็ได้ค่ะ มันแบบจับจุดไม่ได้ว่าความพรีเมียมของมันคืออะไร คือจริงๆมันอาจจะดีต่อเนื้อฟันมากก็ได้นะ แต่ว่าไม่รู้สึกแล้วก็ไม่รู้ตัวว่ามันดียังไง ก็รู้สึกว่า
ถ้าถามไหมนะหาจุดไม่เจออาจจะแบบเป็นนวัตกรรมวิทยาศาสตร์ที่แบบทางเราไม่เข้าใจค่ะขอโทษมาทีนี้ด้วยนะคะ
Propolis ยังคงยืนหนึ่งด้านการเป็นแบบบ้วนปากของบ้านดิฉันค่ะ สามีดิฉันชอบใช้มาก ในส่วนของเรือนร่างของเราขอพูดถึงสครับก่อนเลย มีอันนี้นะคะที่หมดไปเป็นของ Frank Body มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเคยรีวิวไปในคลิป favorite แล้วค่ะ ส่วนอันนี้คือ Shower Scrub ของ L'Occitane ซึ่งอันนี้ไอรู้สึกว่ามันไม่ได้ให้การสครับหนักมาก คือมันจะเป็นสครับที่แบบบางเบามาก ใครที่ชอบสครับแน่นๆ เหมือนไอก็อาจจะไม่ชอบนี้เพราะแบบเม็ดสครับมันน้อยมากจริงๆ ส่วนอันนี้ The Body Shop Exfoliating Sugar Body Scrub เป็นกลิ่น Juicy Pear นะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่หอมมาก ไอชอบมาก อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ มันออกมาช่วง holiday ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันยังมีกลิ่นนี้ขายอยู่หรือเปล่า แต่ถ้ามีอ่ะก็คือเป็นกลิ่นที่แบบหอมมาก สดชื่นมาก ไอชอบมาก ในส่วนของสบู่พูดเลยว่าอายมาก เพราะว่าอันเนี้ย
อยากให้ดูความเรียวว่าเราใช้จริงๆแล้วมันก็คือแบบโสโครกมากมันมีความแบบเป็นคราบอะทุกคนเป็นคราบสบู่ get ป้าเวลาเราบีบอะมันก็จะมีความหกออกมาบ้างซึ่งอันเนี้ยจะบอกว่า
เป็นสบู่ของ Snail White ซึ่งไอใช้เราชอบมาก มันไม่เหมือนสบู่ธรรมดา มันจะเป็นสบู่ที่มีความแบบรู้สึกได้ว่ามันบำรุงอยู่ งงปะไม่รู้เหมือนกันว่ารู้สึกได้ยังไง แต่รู้สึกได้ว่าเนี่ยมันคือบำรุงอยู่ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสูตร anti aging กลิ่นหอมมากแล้วก็ดีมาก ชอบมาก รู้สึกได้บำรุงผิวของ Snail White นะคะ ส่วนอันนี้คือของแบรนด์ลาลิน เป็นสบู่กลิ่น ginseng ซึ่งทางเราเขินมาก คือไอเพิ่งรีวิวมาในคลิป favorite แล้ววันเนี้ยเลยอะที่เพิ่งปล่อยคลิปมาแล้วก็ได้ค้นพบว่า ginseng ไอแปลว่าขิงขิงขิงซึ่งไม่ใช่ลาลิน Energizing Ginseng เป็นสบู่อาบน้ำกลิ่นขิง
Ginseng แปลว่าส้ม ginger แปลว่าขิงช่างเราผิดซึ่งมันพูดไปแล้วมันเกิดความสับสนอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยหน้าตามันเหมือนขิงป่ะแต่จริงๆมันก็เหมือนโสมมากกว่าแหละแต่แบบด้วยความแบบ
สีอะนึกออกปะแล้วมันคือต้องคำว่าได้จีนเหมือนกันเป็น ginger กับ ginseng เพราะฉันขออภัยแทนคลิปนั้นไปด้วยเพราะว่านี่ไม่ได้พูด
ginger แปลว่าขิง ginseng แปลว่าโสม ซึ่งอันนี้เป็นสบู่กลิ่นโสม ซึ่งไอชอบนะคะส่วนอันนี้น้อง White Con C ไม่แน่ใจว่าชื่ออ่านว่าอะไรแต่ว่าซื้อมาจากร้านมัตสึโมโตะนะคะ เป็น body shampoo with vitamin C ซึ่งจุดเด่นคือทำให้ผิวขาวขึ้น แต่ใช้จนหมดขวดแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยจ้า
ผิวไม่ได้ขาวขึ้นเลยจ้าแบบไม่รู้สึกเลยจ้ะแม่
ใครที่อยากผิวขาวแล้วมาใช้เนี่ยก็อาจจะไม่รู้สึกมากเนาะแต่ว่ากลิ่นของเขาอะเป็นกลิ่นที่เก๋มาก เป็นกลิ่นเหมือนมะกรูดเหรอ เป็นกลิ่นโดดเด่นมาก แต่ถามไอว่าชอบไหมอันเนี้ยไม่ชอบนะ ไม่ค่อยชอบ ใช้แล้วก็ไม่ขาวด้วย กลิ่นก็ไม่ชอบด้วยเนี่ย แต่อันนี้ซื้อตามได้ เพราะกลิ่นหอมมากของ Oriental Princess นะคะกลิ่น Sweet Berry ดีมาก ไอเคยพูดไป favorite แล้วป้าน่าจะต้องเคยพูดแหละอันนี้เป็นการซื้อซ้ำด้วยตัวเอง แล้วก็คิดว่าถ้ามีโอกาสก็จะซื้อซ้ำอีกเพราะว่ากลิ่นมันหอมมาก แล้ววันก่อนไอไปถ่ายงานที่ Oriental Princess มาก็ไปเดินดมสบู่มา เฮ้ยมันมีกลิ่นหอมเยอะมากจริงๆ คือใครที่แบบเป็นคนวอลแวร์กับกลิ่นหอมของตัวตอนอาบน้ำอะ Oriental Princess มีสบู่เยอะมากจริงๆราคาอาจจะแบบว่าแพงกว่าแบรนด์ mass ทั่วไปแต่กลิ่นคือหอมมากไม่เหมือนใครแน่นอนชอบ ในส่วนของโลชั่นก็จะมีหมดประมาณนี้นะคะ อันนี้Garnier White Sakura ไอหยิบมาใช้ตอนที่ผิวคล้ำขึ้นจากการไปทำอะไรก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าผิวคล้ำขึ้นมาก ก็ใช้อันนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มีความขาวขึ้นแบบนิดนึงอยู่นะ มันไม่ได้แบบว่าโอ้ยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือแต่มันก็แบบเออช่วยให้ความรู้สึกแบบดีขึ้น ซึ่งอันเนี้ยจังหวะที่ทาไปเลยอะมันจะกระจ่างใสขึ้นระดับหนึ่งอยู่แล้วตั้งแต่ตอนทาใครที่ชอบผิวขาวก็อันเนี้ยดีค่ะ ส่วนอันนี้ของ Soap and Glory ข้อดีคือกลิ่นหอมมาก
กลิ่นมันเหมือนแบบขนมเลยอะคือใช้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่ฉันเป็นขนมหรือเปล่าฉันเป็นขนมหรือฉันเป็นคนคือกลิ่นหอมมากๆๆๆๆๆ
จริงๆ มันจะมีเซตเป็นแบบสบู่กับโลชั่นด้วยนะ ถ้าเกิดใครชอบกลิ่นหอมขนมอะหน้าตาแบบนี้นะ ดีมาก กันแดดจ้า Biore ยู วี Anti Pollution รุ่นที่น้องเต้ยเป็นพรีเซนเตอร์ อันนี้เป็นสูตร Refresh Bright นะคะ แล้วก็มีรูปเกล็ดหิมะด้วยก็คือทาแล้วจะมีความเย็น ซึ่งเย็นจริงก็ชอบเลยอะเอาไว้ใช้เวลาเราร้อนอะคือเลิศเลยอะเพราะว่าแบบเย็นซูซ่าส่วนอันนี้คือของแบรนด์ Maybelline Strawberry Angel ที่มีรูปมินเนี่ยนด้วย หน้าตาเป็นแบบนี้ อันเนี้ยข้อดีของเขาเลยก็คือว่าเขามีกลิ่นหอมมาก แล้วก็มีมินเนี่ยนด้วย เป็นสูตร Strawberry Booster Body Lotion White Instant มันจะช่วยให้ผิวของเราขาวขึ้นทันที ซึ่งอันก็ชอบใช้ผสมเวลาจะไปออกงาน และนี่คือ L'Occitane Delightful Body Balm เคยพูดถึงในคลิป Favorite แล้วเช่นเดียวกันว่ามันเป็น Body Balm ที่มีความนุ่มมาก ใช้แล้วผิวจะนุ่มมาก ก็อันเนี้ยนุ่มจริงแล้วก็หอมจริง ชอบค่ะ สุดท้ายในหมวดของแชมพู ก็มีหมดไปตามนี้เลยค่ะ L'Oreal Paris Ever Pure Sunsilk Natural Almond and Honey Anti Breakage Shampoo Rejoice Perfume Collection แล้วก็ Kerastase สูตรสีม่วง อันนี้เนี่ยขอพูดถึงนิดนึงเพราะรู้สึกว่าชอบแต่ว่าแพงมาก ก็คือมันเป็น conditioner ที่ข้างในอ่ะจะเป็นสีม่วงเลยค่ะนี่ มันจะเป็นม่วงแบบนี้เลย ซึ่งอันเนี้ยเอาไว้ใช้สำหรับคนที่ทำผมสีแบบเทาๆ หรือว่าเป็นอะไรที่มันเป็นโทนแบบ two tone อ่ะ มันก็จะช่วยทำให้ผมของเราอ่ะ fade ช้าทำให้ผมยังคงความเป็นสีเทาๆ สีแบบหม่นๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าดีไหมดีมาก ผม fade ช้ามาก แต่แพงมาก แต่ก็ดีมาก
แต่ก็แพงมากแต่ก็ดีมาก
เย้ หมดแล้วค่ะ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือเป็นขยะที่ไอเก็บไว้ในบ้าน เอามารีวิวให้ดูกันว่าใช้จนหมดแล้วรู้สึกยังไงเป็นยังไงกันบ้าง ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะไอซ์ก็พยายามรีวิวละเอียดให้มากที่สุด พอรู้สึกว่าน่าจะอยากรู้กันว่าทำไมถึงใช้สิ่งนี้จนหมดเนาะชอบไม่ชอบยังไงหรือว่าชอบตัวไหนเหมือนกันก็คอมเมนต์คุยกันได้ที่ด้านล่างนะคะ อยากฟังความเห็นของทุกคนค่ะ วันนี้ก็ไปกันแล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ดูกันนะคะ คลิปน่าจะยาวมาก